ไปใช่ใช่
โอ้อันนั้นสิไปนำหาสมุกเฮาอันลูกสาวมุกให้ได้เข้าเฮียนนำกันก่อน
อ๋อ เฮ้ยเอากินกิน
เขาบ่เคยกินจักเทื่อติอันนี้เนาะ
เคยกิน
น้ำหวาน
อาบได้ไหมทอมีเด้อว่าอาบบ่ได้ ต้องอาบ ขายเห็นบอกเกายอกยอกยอกอันนี้
BS Family Tour ภูมิใจเสนอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวเบียร์ช้างด้วยนะครับ
เออสวัสดีท่านผู้ชม
ที่นั่นเลย
นี่
นี่นะ
อันนี้จะพาเบิ่งบ่บ่นำ เออไปใช่ใช่
โอ้อันนั้นสิไป นำหาสมุกเฮาอันลูกสาวมุกให้ได้เข้าเฮียนนำกันก่อน
อ๋อ คนใดว่าสาวมุก
โอ้ลูกสาวมุกดามัน อยู่พุ่นแหละ แต่ว่าเราซื้อฮอนเอาขึ้นมาแล้วไม่อยากกับฟ้าฟังให้เฮาโตกับไปเที่ยวเบิ่งเด้อ
เออโอเค
เฮาสิ ได้นำไปหาเขาอันเมื่อใดก็ให้มาให้ได้ละ
โอ้
ได้ไหม
โอเคโอเคเฮาสิเบิ่งหยังเขาท่า
โอเคอ่ะ
สินึ่งข้าวนึ่งเด้อก่อนเด้อ
โอเค
โอเคโอเค ไป ประมาณแถวยอดไม้พุ่นบ่
พูนไปพูนลงเบื้องนั้นพุ่นแหละ
โอ้ลงมานั้น
อืม
โอ้บ่แม่นค่ำเนาะแต่จะมาฮอด
โอ้ไกลแต่ว่าบุเทื่อก็มืดแล้วมัน
โอ้เอาเห็นดี
เพราะอันนี้ตอนนี้กำลังตะเวนกำลังออกเนี่ยเขาไปนี่พอดีคำฮอดพุ่นเห็นบอก
เออ
ตะเวนกำลังแม่นออกหั่น อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับผู้ชมเนาะ อ่ะบ่าวบุญนำก็สิขอฝากฟังทุกอย่างไว้นี่เนาะอ่ะกลับมาเที่ยวเด้อพากันเบิ่งพระเฮาสิไปนำเอา
เออ
อ่าน้องมุกให้ให้ได้เข้าเฮียนจ้ะ
โอเคโอเค ให้เป็นสี่คนเนาะอันนี้สามคนได้สำเร็จแล้ว
อันนี้สามคนละ
แต่ว่าแต่ว่าแล้วซื้ออยู่พุ่นมีแล้วบ่
มีหมดเฮาขึ้นเฮาขึ้นแท่นไว้หมดละโอเคเด้อ
อ๋อ เออโอเคโอเคโอเคเอา
อ่ะนั่นน่ะเด้อ
เออตั้งใจเด้อ
โอเค
ไปนำเอาเข้ามาให้ได้ โอเค
โอ้สบายดี
เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือบ่าวบุญนำเพิ่นก็จะได้ไปนำน้องมุก เนาะให้น้องมุกได้มาเข้าโรงเรียนนำ อ่าบ่าวยงแล้วก็น้องจอมแล้วก็น้องเต๋าเนาะ โอ้อันนี้ก็ดีมุกดีใจที่บ่าวบุญนำก็สู้สนเนาะอันนี้ก็ นี่แม่เฒ่าแพทย์นี่ อาบน้ำแล้วบ่ แม่เฒ่าอาบน้ำแม่ อาบแล้ว ล้างหน้าซื่อๆเนี่ยนะ อาบน้ำไป เอายาสระสระผมไป นี่ คันหมดเห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่ โอ้สแรง <laughs> อาบน้ำ แม่แม่เฒ่าบุไปใส่มา บ่นี่แม่เฒ่าบุไปไปให้ว่ะคือว่าดำหมด
นอนหลับ
โอ้ นอนรับว่า ดำหมด
โอ้ยอาบแล้วใส่สบู่แล้ววะ
อืม อาบแม่
เสร็จ
แม่เฒ่ามีอาบ
เอามือก่อน
สมัยก่อน <laughs> เออไป ตั้งไฟ ก็ไฟได้เลย เอาก็ไฟมาให้อันนึงนึงเขาไว้ เออ เออ โอ้ยังมีหรอบ่เนี่ย โอ้มีไฟเก่าแล้วสินะ เนาะนี่ก็ ให้เมียบ้าไปสร้าง เอาดังไฟนึงเข้า เพราะอันซาลีกับ ไม่เท่ามีมันไปเกี่ยวเขา แล้วก็บ่ทันได้มานึ่งเขาเนาะอันนี้ อ่า ไปอาบแล้วว่ะอาบแล้วโอเคเด้อ
แม่ใจอาบให้เนาะ
เฮ้ได้ส่งผมใหม่ในคักเลย <laughs> เพื่อตัดให้นี่นะ ฮะ พ่อนำวะ บ่แม่น ผู้ใด <laughs> บ่มีแม่ <laughs> เออ ขี้อายเนาะ ขี้อายเด้น้องเต่าขี้อายเด้ อืม เด้อ อันเด้อลูก เฮ็ดเด้อ ฮะ ลูกสิกินขนมวะ นี่เอาอันนี้ผู้ใดเอามาให้เนี่ย
ไอ้นำ
โอ้ไอ้นำมามา
อืม
โอ้
ไอ้นำ
เอาไปใส่ขี้เหงื่อเด้อ เอาใส่ขี้เหงื่อแล้วก็อันนี้ตั้งนั่ง เออโอ้ดีใจดีใจเด้ออีนำอีนำเอามาให้เนาะทุกอย่างเนาะโอ้อีนำนี่
มา
เออ
ไก่
ปีกาย บ่แม่นติปีกายนี่มาสุดแล้วยังบ่ทันเห็น
ไปแล้วมา
<laughs> อาทิตย์แล้วนี่บ่
มาแล้วก็ มานอน นี่ไปหุ่นเอาลูก
ฮะ โอ้มาแล้วเอาลูกไปเข้าโรงเรียน
เออไปเข้าโรงเรียน
โอ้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  <laughs> สลีสุยา เราจันก็สุยา อาบน้ำไปทอมีเด้อบ่อาบบ่ได้ ต้องอาบ คายเห็นบ่เกายอกๆยอกๆนั่นนี่
ว่าว่าจำว่าแหละเขาบอกช่องเฮือว่า
นี่
อีต้อมกับอียงกับอีโต้ตายหมดแล้ว
อืม นี่ โอ้ยอย่าไปฟังความเขา นี่
ว่าบ่ตายปินอายว่าไปเข้าโรงเรียนตุกอซื่อ
เออเฮียนตะโกนแหละ
ๆว่าตายอยู่เด้อ
ตายอยู่ซิเด้อฮะ
มันนี่เลยว่ะ
เออ น้ำนี่แหละเอ้าโคนใหญ่เหรอเออนี่ตักเอาหันเลย
น้ำลิ้นทันวะ
เอาน้ำลิ้นนั่นแหละ เออเอาน้ำลิ้นนั่นแหละ อ่ะอันนี้ว่าปล่อยแล้ว พูดปล่อย ฮะ เออเบิ่งมื้ออื่นแล้วไปกวด อันนี้ได้ปล่อยอันนี้ลงแล้วเนาะมัน เป็นน้ำฝนมาแห้งบ่วันอะไร สาวตองเหลืองก็จะอาบอยู่นี่แหละ โอ้น้องเต่าดังไฟ เพื่อน คือเก่า เงาดังไฟ โอ้เอาใส่เด้อให้มันลุกแห้งเด้อ เออ ต่อได้แล้วบ่ โอ้ได้แล้วตรงนั้นน่ะ เออได้แล้ว เอายี่สิบเขา โอ้จากน้อยเถอะเนาะ
น้อยนี่ตักอีกเนาะ
อืม เออขนาดนั้น
เอาแล้วก็เอาอันนี้ไปตุ่ม
นี่
ตุ่มจีล่างอันนี้เดี๋ยว เราไปตักทางเครื่องก็ได้
โอ้บ่ได้ทางนั้นเดี๋ยวต้องเอาอยู่นี่แหละ ตอนน้ำล้างเขา สาดเลยเนาะ โอ้ย มานั่งเกลือหลายลูกฮ้อน บ่มานั่งเกลือไฟหลายฮ้อน ตู้หนาววะ <laughs> โอ้อันนี้เราใกล้เนี่ยยังบ่แล้วเดี๋ยวเราใกล้นะ เพราะมันนำบ่ทันมีเวลานะท่านผู้ชม มาเช็ดเราใกล้เอาตัวไก่มาใส่ จะเลี้ยงไก่เนาะ อยู่บ่ดนละบ่บุญนำจัดการ สำเร็จเอาตัวไก่มาให้ สต้องเรื่องของเลี้ยง ภาพบรรยากาศยามแลง ภาพบรรยากาศภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะ นี่แหละ หญ้านี่ก็หกแล้วจะได้ตัด พวกเขาอยู่พวกเขาก็บ่ตัด ก็ได้สิทธิ์สอนไปแล้วแต่ว่าพวกเขายังบ่ได้บ่เฮ็ดเนาะบ่นุ่นก็บ่อยู่นี่ วันนี้บ่นุ่นสิมาแล้ววันนี้นะ อืม
น้ำหวาน
เอาไปดังไฟจะพุ่นวะ
น้ำมันมันจะบูด
โอ้ไหมเออใส่ใส่ใส่น้ำมันใส่ให้เขากินดูกินน้ำหวานน้ำหวานนี่สองอย่างขนมมันกินน้ำหวานบ่สอรี่เคยกินบ่น้ำหวานเออนี่เอามานี่เออหวาน
เมื่อย
เมื่อยเนาะไหนกินน้ำหวานไปน้องจอม
น้ำมัน
เออพากันกิน
นะ
มาเท่ามาเท่ามีกินน้ำหวานไหมอาบน้ำฮะ
กินก้อน
โอ้อาบน้ำแล้วนี่เก่งเก่งเก่งอาบน้ำ <laughs> ไม่ชอบมีอาบน้ำนี่ลูกแม่กินแม่น้ำหวานอ่ะลูกกินน้ำหวานไหมนี่
ลุง
พอเท่าพอเท่าจันกินน้ำหวานไว้
กินน้ำมันแม่
ไปเออกินน้ำหวาน
กินแม่ที่เมื่อยก็จะเอค่ายไปได้เลย
ไป ไป ขายได้จนได้พาลูกอาบนี่ลูกอาบแล้วยังแต่แม่บุตรอาบอ่ะ
อ้าว
บ่อาบบ่ได้ได้
อืม
ไม่ทอมีโบกินน้ำหวานก่อนถ้ามีอาบน้ำแล้ว เอา
กัน
เออกิน
กันกันหรอก
นี่
เป็นธรรมชาติแซ่บบ่
แซ่บบ่
อันนี้คือไม่เท่าเลย
เออไปเอาไปให้แม่เฒ่าเอาไปให้แม่เฒ่าเพชรแม่เฒ่าบุ บ่วงสองอันมาเสื้อหรอวะเอออ๋ออันนี้เมียบ้าไปสร้างกับมาช่วยแหละ เออมาเอาให้เขากิน
กินน้ำหวาน
น้ำหวาน
กิน
น้ำหวานกินน้ำเดียวกิน
ตอนนี้เออกิน
โอ้เปื้อนได้คือบนนอนน่ะกินจุซาดกินจุซาดเออมาตัวนี้จีจีกินอยู่พี่เห็นบ่บ่ไปสร้างบอกว่าให้อนามัยเปื้อนหมดนี่บนนอนนี่กับปะเห็นอันนี้สะหมด
แล้ว กินกิน
กินกินหวานน้ำหวานกินเลย อืม
<laughs> บ่แซ่บ
โอ้ยจะตกใส่บนนอนฮัน
กิน
กิน อืม แซ่บบ่ เฮ้ ยับมาพี่อีกจะตกสิเฮียใส่ผ้าเสื้อนี่ยับยับมาพี่อีกไม่เท่า ยับไปอีก
บ่เหียติ
อืม อืม เฮ้ยเอากินกิน
เขาบ่เคยกินจักเทื่อติอันนี้เนาะ
เคยกิน
<laughs> น้ำหวาน
แซ่บเนาะมื้อหน้า จะมาให้กินอีกเนาะมื้อหน้าเด้อ
เดี๋ยวนี้โลมติหรือว่า
บ่
นี่สิตกมันบ่ลุก
บ่
นาน
จักเหรอทางเลยบุ นี่ นี่มากินน้ำเพิ่นได้ไหม อยากอีกบ่กินอีก กินแล้ว อืม กินเด้อพากันกินเด้อ กิน ไม่ชอบเผ็ด เออ เอาเด้อ เอาคลิปนี้ไปสร้างก็เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเนาะ เอ้ย โอ้ยจังซี่แหละ ช่วยๆกันท่านผู้ชม อืม สบายดีท่านผู้ชม